หนึ่ง ศูนย์ แปด เล่าเรื่องผี
เงินปากผี ตอนที่หนึ่ง ความอยากรวย ไพโรจน์ชายหนุ่มวัยรุ่นจากหมู่บ้านเล็กๆ ทางภาคเหนือ กำลังถูกความโลภเข้าครอบงำอย่างรุนแรง เขาได้ยินเรื่องราวของเงินปากผีมาจากเพื่อนๆ มันคือเงินที่คนโบราณฝังไว้กับศพ เพื่อเป็นค่าเดินทางให้กับวิญญาณที่จะใช้ในโลกหน้า ความเชื่อละว่าหากใครขโมยไป จะถูกวิญญาณตามอาฆาตไปเอาคืนอย่างสยดสยอง แต่ก็มีอีกความเชื่อหนึ่งที่สวนทางกันว่า หากใครได้ครอบครองเงินปากผี ชีวิตก็จะร่ำรวยขึ้นมาอย่างไม่น่าเชื่อ เหมือนมีคนมาคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา ไพโรจน์เป็นคนไม่เชื่อเรื่องผีอยู่แล้วเป็นทุนเดิม ความอยากรวยเข้าครอบงำเขาอย่างรุนแรง เขาต้องการที่จะพิสูจน์ว่าเรื่องราวที่เพื่อนๆเล่ามานั้นเป็นความจริงหรือไม่ และในคืนหนึ่ง เขาก็ตัดสินใจที่จะไปที่ศาลวัด เพื่อที่จะทำในสิ่งที่ไม่มีใครกล้าทำมาก่อน งานศพที่เพิ่งจัดขึ้นในหมู่บ้านเป็นงานศพของชายชราคนหนึ่ง ซึ่งเสียชีวิตอย่างกระทันหัน ทุกคนในหมู่บ้านต่างก็เศร้าโศก เสียใจกับการจากไปของเขา ไพโรจน์ได้ยินมาว่า ในโลงศพของชายชราคู่นั้น มีเงินปากผีอยู่จำนวนหนึ่ง และในขณะที่ทุกคนในหมู่บ้านกำลังกลับบ้านกันไปหมดแล้ว ไพโรจน์ก็ตัดสินใจที่จะแอบเข้าไปที่ศาลวัดอย่างเงียบๆ เสียงจิ้งหรีดที่ดังระงมในความมืดทำให้ไพโรจน์รู้สึกหวั่นใจเล็กน้อย แต่ความอยากรวยบดบังความกลัวทั้งหมดเอาไว้ เขาปีนเข้าไปหลังศาลาอย่างระมัดระวัง และเขาก็เห็นโลงศพที่ตั้งอยู่กลางศาลา แสงเทียนที่ส่องสลัวๆทำให้เขารู้สึกขนลุกไปทั้งตัว ไพโรจน์เดินเข้าไปใกล้ๆโลงศพ ด้วยมือที่สั่น เขาค่อยๆเปิดฝาโลงออก แล้วเขาก็เห็นร่างของชายชราผู้นั้นนอนสงบนิ่งอยู่ ในปากของเขามีเหรียญเงินอยู่จำนวนหนึ่ง ไพโรจน์รีบหยิบเอาเหรียญเงินนั้นใส่กระเป๋า แล้วรีบออกมาอย่างรวดเร็ว ทันทีที่ไพโรจน์หยิบเหรียญเงินออกมา แสงเทียนที่เคยส่องสว่างอยู่ก็กระพริบแรงจนเกือบดับ ลมเย็นที่พัดเข้ามาจากด้านหลังทำให้เขารู้สึกเหมือนมีมือที่มองไม่เห็นกำลังปิดปากของเขาเอาไว้ เสียงหัวเราะที่ดังแผ่วเบาดังขึ้นมาจากรอบศาลาทำให้เขาตกใจจนแทบจะควบคุมตัวเองไม่ได้ เสียงกระซิบที่น่าขนลุกดังขึ้นมาอย่างแผ่วเบา เงินของกู เงินของกู
ตอนที่สอง เหรียญที่หลอมรวม ไพโรจน์ตกใจจนแทบสิ้นสติ เมื่อได้ยินเสียงกระซิบที่ดังมาจากรอบตัว เขาหันหลังกลับไปมองที่ศาลา แล้วพบว่าประตูทุกบานปิดสนิท ราวกับว่าไม่เคยมีทางเข้าออกอยู่ตรงนั้นมาก่อน ความมืดที่เข้าครอบงำศาลาทำให้เขาเริ่มรู้สึกหวาดกลัวอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เขารีบหันกลับมาแล้วพยายามที่จะวิ่งหนีออกไปให้เร็วที่สุด แต่ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าที่ดังครืด ครืด ก็ดังมาจากด้านหลัง ไพโรจน์หันกลับไปมอง แล้วก็เห็นว่าโลงศพที่เขาลอบเข้าไปขโมยเงินปากผีนั้น เปิดอ้าออก มีมือขาวซีดที่ถูกปกคลุมด้วยเศษผ้าขาว ค่อยๆโผล่ออกมาจากโลงอย่างช้าๆ ความกลัวเข้าครอบงำไพโรจน์เขาไม่เอาแล้ว เขาไม่ต้องการเงินปากผีแล้ว สิ่งเดียวที่เขาต้องการตอนนี้ คือการหนีออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด ไพโรจน์รีบหยิบเหรียญเงินที่อยู่ในกระเป๋าออกมา เพื่อที่จะโยนมันคืนให้ชายชราคนนั้น แต่ทันใดนั้นเอง เหรียญเงินที่อยู่ในมือของเขา ก็กลายเป็นเหรียญที่ดำเน่า และมีกลิ่นเหม็นเน่าที่น่าขยะแขยง และสิ่งที่น่าสยดสยองไปกว่านั้นคือ เหรียญนั้นได้หลอมรวมเข้ากับมือของเขาจนไม่สามารถแกะออกได้แล้ว ความรู้สึกเจ็บปวดที่รุนแรงแผ่ซ่านไปทั่วร่างของไพโรจน์ราวกับว่าเหรียญนั้นได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเข้าไปแล้ว เขาพยายามที่จะแกะมันออก แต่ก็ไม่เป็นผล เสียงกระซิบที่เคยดังแผ่วเบา เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นเสียงที่ดังก้องไปทั่วทั้งศาลา เสียงนั้นเหมือนกับเสียงของใครบางคนที่กำลังหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง มึงต้องมาอยู่กับพวกกู เสียงนั้นกล่าวขึ้นมาพร้อมกับเสียงหัวเราะที่ดังสนั่นไปทั่วทั้งศาลา ไพโรจน์เริ่มสติแตก เขาไม่สนใจแล้วว่าเหรียญที่อยู่ในมือจะเจ็บปวดแค่ไหน สิ่งเดียวที่เขาต้องการคือการหนี เขาถีบประตูศาลาอย่างแรงจนมันเปิดออก แล้วเขาก็วิ่งออกไปจากศาลาอย่างรวดเร็ว เพื่อที่จะหนีจากสิ่งที่เขากำลังเผชิญอยู่ แต่ทันใดนั้นเอง ภาพทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเขาก็เริ่มบิดเบี้ยว ถนนที่ควรจะมุ่งหน้าไปสู่ทางออก กลับวนกลับมาที่เดิม เขาพยายามที่จะวิ่งหนีไปอีกครั้ง แต่ก็ยังคงวนกลับมาที่ศาลาเดิม ราวกับถูกขังอยู่ในภาพลวงตา ไพโรจน์เริ่มหายใจแรงขึ้นด้วยความเหนื่อยล้า แต่เขาก็ยังคงพยายามที่จะวิ่งต่อไป วิ่งหนีไปจากเสียงหัวเราะที่ดังตามหลังเขามาตลอดเวลา
ตอนที่สาม เงาที่รายล้อม ไพโรจน์วิ่งอย่างไม่คิดชีวิต เส้นทางที่ควรจะมุ่งหน้าสู่แสงสว่าง กลับวนกลับมาที่เดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า ร่างกายของเขาอ่อนล้าจนแทบทรุดลง ใบหน้าเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อและน้ำตาแห่งความหวาดกลัว เสียงหอบหายใจที่ดังขึ้นในความเงียบสงัด ราวกับเสียงกรีดร้องที่น่าเวทนา เขาพยายามวิ่งต่อไปด้วยความสิ้นหวัง แต่ก็เหมือนกับวิ่งอยู่กับที่ ไม่มีทางออก ไม่มีจุดสิ้นสุด เขาติดอยู่ในเขาวงกตที่ถูกสร้างขึ้นจากความมืดมิดและความหวาดกลัว แล้วในขณะที่เขากำลังวิ่งไปข้างหน้าอย่างสิ้นหวัง เงาดำบางอย่างก็ปรากฏขึ้นจากด้านหลัง มันเป็นเงาของเด็กเล็กที่กำลังเดินตามเขามาอย่างเชื่องช้า เงาของเด็กคนนั้นซีดขาว ดวงตาของมันแดงก่ำราวกับเพิ่งร้องไห้มาอย่างหนัก และมันก็จ้องมองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความอาฆาต พริบตาต่อมา เงาของคนแก่อีกคนก็ปรากฏขึ้นมาจากด้านข้าง ใบหน้าของชายชราผู้นั้นซีดเซียวจนน่ากลัว ดวงตาของมันก็แดงก่ำเหมือนกัน พวกเขาทั้งสองคนไม่ได้พูดอะไร แต่กลับเดินตามไพโรจน์มาอย่างเงียบๆ จากเงาหนึ่งกลายเป็นสอง กลายเป็นสาม และเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนเต็มท้องถนน พวกวิญญาณเหล่านั้นมีทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ทุกคนต่างก็มีใบหน้าที่ซีดขาว ดวงตาที่แดงก่ำ และรอยยิ้มที่บิดเบี้ยวจนน่าขนลุก พวกเขาทั้งหมดเดินล้อมไพโรจน์ไว้ จนไม่มีทางหนีไปไหนได้เลย ไพโรจน์พยายามที่จะวิ่งหนี แต่พวกเขาก็ยังคงเดินตามมาอย่างเชื่องช้า ราวกับว่าพวกเขาไม่ได้เร่งรีบที่จะจับเขาเลยแม้แต่น้อย มึงต้องมาอยู่กับพวกกู เสียงกระซิบที่ดังขึ้นในครั้งแรกเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นเสียงหัวเราะที่ดังสนั่นไปทั่วทั้งบริเวณ เสียงหัวเราะนั้นเต็มไปด้วยความโหดร้ายและบ้าคลั่ง มันไม่ใช่เสียงหัวเราะของคนธรรมดา แต่เป็นเสียงหัวเราะของวิญญาณที่กำลังสนุกสนานกับความหวาดกลัวของเขา เสียงหัวเราะนั้นดังขึ้นรอบๆตัวไพโรจน์อย่างน่าขนลุก มันเหมือนกับว่าเขาได้กลายเป็นเงินปากผีไปแล้วเสียเอง ไพโรจน์มองไปที่มือของเขา เหรียญเงินที่เคยติดอยู่ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเขาไปแล้ว ความเจ็บปวดที่เคยรู้สึกได้หายไปแล้ว เหลือไว้แค่ความรู้สึกหนาวเย็นที่แผ่ซ่านไปทั่วร่าง เขารู้สึกเหมือนวิญญาณของเขาได้ถูกดึงออกจากร่างกายอย่างช้าๆ แล้วถูกกลืนหายไปในความมืดมิดที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะที่น่าขนลุก ไพโรจน์มองไปที่เบื้องหน้าด้วยสายตาที่ว่างเปล่า ความกลัวที่เคยมีอยู่ได้หายไปแล้ว เขาพร้อมแล้วที่จะไปกับพวกเขา
ตอนที่ สี่ ความเงียบสงัด ความสยองขวัญที่ไพโรจน์เผชิญหน้าอยู่ ได้กลายเป็นความว่างเปล่าที่ไม่มีคำตอบแล้ว เขาไม่รู้สึกถึงความกลัวอีกต่อไป ความรู้สึกหนาวเย็นที่เคยแผ่ซ่านไปทั่วร่าง ได้หายไปแล้ว เหลือไว้เพียงความรู้สึกว่างเปล่าที่ไร้อารมณ์ใดๆ ไพโรจน์เดินตามเงาของวิญญาณเหล่านั้นไปอย่างเงียบๆ พวกเขาเดินไปบนเส้นทางที่ไม่มีที่สิ้นสุด เดินไปบนเส้นทางที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน แล้วความมืดก็เข้ากลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างอย่างสิ้นเชิง เช้าวันรุ่งขึ้น แสงอาทิตย์สีทองที่อบอุ่นส่องลงมาในหมู่บ้านเล็กๆ อย่างสดใสเหมือนทุกวัน แต่แล้วก็มีเสียงเอะอะโวยวายดังมาหน้าศาลาวัด ผู้คนในหมู่บ้านพากันวิ่งไปดู และสิ่งที่พวกเขาเห็นก็ทำให้ทุกคนก้องตกใจจนแทบจะควบคุมตัวเองไม่ได้
ร่างของไพโรจน์นอนแน่นนิ่งอยู่บนพื้นหน้าศาลา ใบหน้าของเขาซีดขาวราวกับคนตาย ดวงตาของเขาเบิกกว้างและอ้าปากค้างอย่างน่าสยดสยอง ภายในปากของเขามีเศษดินและหญ้าจำนวนมากถูกยัดไว้จนเต็ม ในมือที่กำแน่นมีเหรียญเงินเก่าๆเหรียญหนึ่ง ที่ตอนนี้ได้กลายเป็นเหรียญที่ดำสนิทและน่าขยะแขยง ผู้คนในหมู่บ้านต่างมองหน้ากันด้วยความสงสัย ทั้งสงสารและรู้สึกอนาจใจกับร่างของไพโรจน์ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับไพโรจน์ในคืนนั้น ความน่ากลัวและความสยดสยองที่เขาเจอนั้น มันทำให้เขาอยู่ในสภาพแบบนี้ และตำนานความน่ากลัวเกี่ยวกับเรื่องเงินปากผี มันยังคงมีอยู่ ผู้เฒ่าผู้ใหญ่ในหมู่บ้านที่ได้เห็นสภาพของไพโรจน์ก็ถึงกับต้องส่ายหน้าด้วยความเสียใจ นั่นแหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคนไม่เชื่อในเรื่องลี้ลับ เขาได้กลายเป็นเงินปากผีไปแล้วเสียเอง ผู้คนในหมู่บ้านต่างพากันพูดคุยและสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับไพโรจน์ในคืนนั้น แต่ก็ไม่มีใครสามารถหาคำตอบได้ ความจริงทั้งหมดถูกฝังไว้พร้อมกับร่างของเขา ไม่มีใครกล้าพูดถึงเรื่องนี้อีกเลย เรื่องราวของไพโรจน์และเงินปากผี จึงกลายเป็นตำนานสยองขวัญที่ถูกเล่าขานกันในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งนี้ไปตลอดกาลเพื่อเตือนใจทุกคน ให้ระมัดระวังความโลภและห้ามลบหลู่ในสิ่งที่มองไม่เห็น